เดินไปดูนะครับโอ้โหมอนสเตอร่าตัวเขียวจัดมาจากศูนย์รวม แม่พันธุ์นะครับในสวนใหม่ของเราสวนป่าไอ้น้องคอมเมนต์ทำอะไรนะ
อ๋อ
ตายแล้วจะมาขโมยบุษราคำหนุ่มเกษตรหรือเปล่า
ไม่ผมนึกว่าเป็นผักถ้าเป็นผักมันไม่เหลือแล้วนะพี่หนุ่ม
<laughs> ทำอะไรกันครับเนี่ย ให้ดูนะครับผมไม้น้องเมย์เอาน้องเมย์หลบอยู่นั่น ให้ชมบรรยากาศยามเย็นนะครับ ไม่คลิปนี้ไม่มีสาระอะไรนะครับผมก็
ให้
ทีมงานเรา
ต้นไม้ค่ะ
อะไรนะน้องเมย์ถืออะไรนะ
ไม่รู้ค่ะ หูช้างค่ะ
โอ้โหช้างด่างเหลืองตัวนี้เทพมากนะครับพี่เพื่อน
ชิบหายแล้วบอกจอบ
สองร้อยค่ะ
ถ้าสองร้อย
สนใจไหมคะ
ถ้าสองร้อยนั่น ตายเลย
สองร้อยพี่หนุ่มขอซื้อก่อนเลย
คว้าก่อนนี่แหละ ให้ดูนะครับผมเป็นส่วนอีกส่วนหนึ่งเนาะ ให้ชมบรรยากาศนะครับภายในสวนของเราก็ ผ่อนคลายพี่เพื่อนดูของดูไม้สวยงามไม้ด่างนะครับผมดูแล้วมันผ่อนคลาย ก็มีความสุขไปด้วยเนาะนะครับ เกษตรให้ดูนะครับบุษราคำ ที่บรรดาแม่พันธุ์ นะครับบรรดาแม่พันธุ์ที่ที่สวยด่างเทพๆอันนั้นอะไรอันลูก
ใบ ดูลายใบใหม่เลยนี่
ลูก ตัวนี้
ยังจัด
สองต้นสามต้นเป็นเป็นลูกของแม่นี้ นะครับ แม่นี้ แม่นี้ก็จะเป็น ชุดกอเดียวกันหนุ่มเกษตรแยกมาเนาะบุษราคำของเรา มีไม่มากนะครับผมมีไม่มากหนุ่มเกษตรพยายามที่จะขยายมี เอฟ ซี พี่วินเพื่อนนะครับทักถามเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยไม่รู้ว่าหนุ่มเกษตรจะทำยังไงดีนะครับส่วนที่แบ่งไปก็มีไปแล้ว นะครับ น้องแหม่ม ต้นนี้เท่าไหร่เนี่ย จะขายหรือเปล่า
โอ้ยต้นนี้ไม่ขายค่ะ
ต้นนี้ไม่ขาย
ใช่ค่ะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน
จะจัดจะจัดโซนนะครับเดี๋ยวทางเราจะจัดโซนเป็นไม้ นิยมของเมืองไทยนะครับให้มาโด่งดังที่เกาหลีใต้นะครับ ชาวเกาหลีเขา ซื้อนะครับผมซื้อก็ราคาสูงสูงเหมือนกัน แต่ว่าส่วนมากเขาจะเล่นไม้ดอกไม้ใบมากกว่านะครับผม อันนี้อะไรเลสซิเคตด่างนะครับ สวยๆจริงๆเดี๋ยวน้องข้าวเหม็น
อืม
ทำอะไรนะดึงลากพี่ขาดนะ
โอ้ยบ่ล่ะหาว่าเจ้าก็ได้
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งหมากวันก็โคตร
ไหนตัวไหน ศูนย์รวมศูนย์รวม อันนี้อะไรอะไรน้องแหม่ม
อะคูมินาต้าค่ะ
อะคูมินาต้าเป็นจุดขายของเรานะครับผม ในสวนเราจะมีอะคูมินาต้าด่างเหลืองด่างขาวแต่ตอนนี้นะครับแทบจะไม่เหลือแล้ว ขายดีมากนะครับส่งยุโรปส่งยุโรปด้วยนะครับสหรัฐอเมริกาแล้วก็ที่ไทยเรา นะครับ ทัก เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ อืมอินโดนะครับถ้าถ้าเขาหาหนุ่มเกษตรเหมือนกัน หนุ่มเกษตรก็ไม่มีที่จะแบ่งให้เนาะแบ่งให้ พี่ๆเพื่อน ชาวไทยเราส่วนมากเนาะ แล้วก็จะมีการตลาดนะครับผมส่งยุโรปด้วย นั่นก็จะเป็นภูปีกนก ด่างเทพๆหนุ่มเกษตร มียุงเยอะไหมนะในป่านี้
อืม
น้องโมเมน
มีแต่ไวไฟ
ไอ้น้องโมเมนเอาอะไรมากินเนี่ย
ลงหัวปลาคอ
<laughs> น้องโมเมนเอาหัวปลาคอมากิน
มันสูบผ้าเนาะ
เนอะ บรรยากาศยามเย็นนะครับผมอัปเดตให้ดูไม้ด่างหนุ่มเกษตรนะครับในสวน พยายามพัฒนานะครับพยายามเพาะพัฒนาขยายเพื่อที่จะพอเพียงพอต่อความต้องการ นะครับพี่ๆเพื่อนทักถามกันเข้ามาเยอะ ก็ให้ชม ในบรรดาแม่พันธุ์โอ้ยตัวนี้ด่างตัวนี้เป็นแบบออกส้มๆเนาะน้องคอมเมน
อืม
เป็นออกส้มสีส้ม แต่ส้มก็ไม่มากเนาะส้มอมเหลืองนะครับผม สวยจริงๆ
สวยมากค่ะ
มีอะไรอีกสนีจัน
เสน่ห์จันทร์ประกายดาว
เอ่อดาบเงินเหรอดาบเงินด่างใช่ไหมนะ
ดำเงินดังแม่นแล้ว
ดาบเงินด่างก็มีนะครับตรงนั้นดาบเงินด่างก็มี White Princess Pink Princess นะครับผม มีเยอะแยะมากมายโดเมติคัม จอร์ดบลูโด เอ่อ ซิงโกเนียมก็มีนะครับผมเงินไหลมาด่าง ขาว
กดทอง
ด่างเหลืองด่างเหลืองเราไม่ได้แบ่งนะเพราะว่าขายดีมากในเกาหลีนะครับหมด แล้วก็จะเป็นกวักทองเทพ กวักทองเทพอยู่ฝั่งทางด้านน้องเมย์ น้องเมย์ยกขึ้นหรือเปล่า
ขี่ ต้องขี่
<laughs> แล้วก็จะเป็นโบรี่มาร์กเบอร์เบิลมาร์กนะครับผมแล้วก็จะเป็น โคโลคาเซียนะครับแบล็กเมจิกแล้วก็บอลสี บอลสีก็มีเยอะนะครับพี่ๆเพื่อน ทักถามกันเข้ามาได้ นี่เสน่ห์จันทร์ ประกายดาวอันนี้มานำเสนอนะนำนำเสนอก็คือ ให้ดูนะครับผมในสวนในดอกไม้ในเกาหลีใต้นะครับผมสวนไม้ด่างไม้ด่างไม้สวยงาม
เดี๋ยวหนูยกของ
เรามีไม่มากนะครับผมเรามีไม่มากเรามีแค่นี้ก็มาแบ่งปันกันชม
เอาต้นของต้นนี้ เออ
นะครับหยิบยกบรรยากาศ
ซื้อให้ได้
เอาสามียก
สวยๆนะครับ
ซื้อให้แน่
ในเวลาวิกฤตนะครับผมในเวลาที่
บ่ไว้
บ้านเมืองเรามัน
สวยมาก
หากินลำบากทุกๆอย่างเนาะหนุ่มเกษตรก็ อัปเดตให้ดูนะครับกดเข้ามา ช่องเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันอะไรน้องน้องน้องแหม่ม
เมื่อไหร่มาด่าง
เงินไหลมาด่างทำไมสวยจังนะ
ขาวนะคะสวยมากเลยลายนี้
อือหือ
มันดังเสีย
สวยจริงๆนะครับผมด่างเทพมาก
สวย
แบ่งไหมน้องแหม่มส่งไปไทยไหม พอมีหรือเปล่า ถ้าเผื่อ
ก็ก็มีนะคะ
คนมีทุนน้อยนะครับผมนำไป ขยายนะครับเพื่อสร้างรายได้นะ
แป้งหนาวไปอยู่นะแป้ง
สวยจริงๆ
ไม่อยู่
เออ สวยเนี่ย
โอ้โหตัวนี้เทพมากเลย
ไม่อยากได้
น้องโมเมนจะส่งกลับบ้านไหมเนี่ย
อืม
ส่งกลับบ้านไหม
จง
อันนี้ไม้เพาะเมล็ดนะครับผมจะเป็น อินทูเรียมนะครับ
ติดตามคอมเมนต์เยอะๆโลดนี่ไม้พวกนี้แหละ สองในสามเนี่ยจะมีอยู่
น่า
รอแจก
น่าน้องคอมเมนต์จะรอแจกนะครับผม เดหลีดูดูเดเดหลีมองข้ามน้องเดหลีไม่ได้นะครับสวยงามจริง เทพมาก ให้มาดู เสน่ห์จันดำ ดับดำเข้มๆน้องแหม่ม เข้มจริงๆแบบสวยนะครับเลี้ยงไม่มีที่ตำหนิเลยสวยเข้มไหม
เข้มมากค่ะ
น้องแหม่มยกยกยกพอยกได้ไหมยกให้ดูแบบพุ่มใหญ่ๆนะสวยจริงๆสวยมาก นะครับ สูตรดินหนุ่มเกษตรนะครับผมผสมความรู้ไปด้วยเนาะพอ สูตรดิน ใช้มะพร้าวสับ ทรายนะครับทรายก่อสร้างเนี่ยนะครับผมมะพร้าวสับทรายก่อสร้างมูลวัว หรือปุ๋ยหมักธรรมชาตินะครับผมแล้วมูลไส้เดือนถ้าพี่วินเพื่อนมีมูลไส้เดือนก็สามารถใส่ได้แล้วก็จะเป็นเพอร์ไลท์ peat moss สวนหนุ่มเกษตรเน้น peat moss นะครับผมการปรุงดินผสมดิน
ก็ได้ได้
ไปซื้อกลับบ้านจากต้นอยู่
เออ
ต้อง
ได้ได้
เออ
สร้างวิตามินให้กับไม้เห็นไหมเสน่ห์จันดำเนี่ยดำปิ๊ดดำดำจริงๆอันนี้จะเป็นเสน่ห์จันทร์ที่ว่า
ฮะ
จากแม่พันธุ์ที่สวยงามไหนน้องแหม่ม ด่างเทพมากนะแบบกระจายนะครับผมเสน่ห์จันทร์ประกายดาวเนาะ
อยาก อยาก
สวยจริงๆ
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวแหม่มจะเหมาหมดแล้วค่ะ
โอ้ชิบหายแล้วบักจอบ
น้องแหม่ม น้องแหม่มจะเหมาหมดแล้ว
จะเหมากลับบ้านแล้วนะคะ
เฮ้ย
อ่า
เรื่อยๆค่อยๆขยับด้วยครับนี่
อ่าทำไมอ่ะ
ระวังพิรันยานะ เอาป้าเมซันตัว
<laughs> น้องเมย์มุดป่าไปเลย สร้างบรรยากาศนะครับให้พี่เพื่อนได้ดูได้ชมเนาะ
ก็แจก
เนี่ย สวยจริงๆ
โอ้ยน้องแหม่มจ้องไว้แล้วนะคะเดี๋ยว
ตัวไหนตัวไหนมั่งมีตัวไหนมั่ง
จะเอากลับบ้านนะคะจะซื้อกลับบ้านนะคะ
หรือว่าจะไลฟ์สดทางเพจ จำหน่ายไปเลย เพจหนุ่มเกษตรนะครับผมฝากด้วยนะครับผมฝากด้วยฝากไป เอ่อเข้าไปชมอีกช่องทางหนึ่งนะครับสอบถามหนุ่มเกษตรได้ก็คือเพจ เกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับผมส่วน Facebook Facebook ก็ รัฐศาสตร์เครือเนตรนะครับผมก็เข้าไป ติดตามเข้าไปเป็นเพื่อนหนุ่มเกษตรไม่รู้ว่ารับเพื่อนได้หรือเปล่านะ ช่วงนั้นก็เพื่อนเต็ม
ใครสนใจทักแชทเลยนะคะ
สนใจก็ทักแชทเข้ามานะครับผมสอบถามรายละเอียดข้อมูล นะครับไม้เรามีไม่มากนะครับ แต่ก็เน้นคุณภาพเนาะเอาแบบสวยๆมีตัวตีตลาดก็ไว้ปินเซตนะครับผมแล้วก็จะเป็นอากูมินาต้าพวกเสน่ห์จันทร์ ส่วนบุษราคำเราก็ มีไม่มากนะครับผมน้องหัวเมน มีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหมโอ้ตัวนี้สวยมากน้องหัวเมน
สวยเนี่ย
เนี่ยก็คือในบรรดาแม่พันธุ์นะครับของเสน่ห์จันทร์ที่ว่าน้องแหม่มถือเมื่อกี้น่ะไหนน้องแหม่ม
สวยอะไร
มีเยอะนะครับผมเสน่ห์จันทร์มีเยอะเลยเสน่ห์จันทร์ประกายดาวมีเยอะมาก
จันดำจันแดง
แล้วก็จันดำจันดำแบบเข้มๆท่านไหนท่านไหนชอบนะครับหนุ่มเกษตร แบ่งให้กระถางเล็กๆเนี่ยเท่าไหร่น้องแหม่มถ้าอย่างเงี้ย
เนี่ยไหนคะนี่
เอาแบบถูกๆอ่ะถูก
จันดำนะ ต้นน้อยนะ
ๆสวยมากนะ สวยจริงๆ แบบเข้มอ่ะ
จันนาคอีกแบบหนึ่งเด้
อืมจันนา
อันนี้จันดำมาดำ
ใช่อันนี้จันดำดำแบบดำเข้มนะ
ดำเป็ดนะ
ต้อง
สวยมีเสน่ห์
ต้องต้องถามพ่อแก่แล้วนะ
ต้องถามเท่าแก่ก่อนเนาะ
แต่มันงามเนี่ย
แบบไม่รู้
โนมิติคัมนะครับศูนย์รวมเราเลยนะครับผมค่อยๆขยายค่อยๆทำนะครับเดี๋ยวก็เยอะเองไหม อยากจะดูวิธีแนวทางในการปรุงดินหรือ การขยายพันธุ์เล็กๆน้อยๆแนวทางแล้วก็ชมบรรยากาศภายในสวนนะครับดอกไม้ในเกาหลีสวนไม้ด่างในเกาหลีใต้นะครับผมสามารถดูน้อง ช่องหัวเหม็นนะครับหัวเหม็น Channel แล้วก็ช่องของหนุ่มเกษตรนะครับเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันหนุ่มเกษตรเองนะครับผม ก็สามารถดูได้นะครับสองช่องทางด้วยกัน นะครับผมสำหรับคลิปนี้มันมืดแล้วเนาะ
มืดแล้วค่ะ
อากาศมืดแล้วนะครับผม มืดแล้ว
อากาศเริ่มเย็นๆแล้วค่ะ
อากาศเริ่มเย็นๆแล้วนะครับ ท่านไหน ที่กำลัง มีความทุกข์นะครับผมเข้ามาดูช่องของเราได้เนาะ
อ๋อซื้อของ
ช่องของเราจะมีแต่ไม้อย่างเดียวนะครับไม้สวยงาม
เขาเรียกธรรมชาติบำบัด
อืมธรรมชาติบำบัดจิตใจนะครับช่วง วิกฤตนะครับช่วง ลำบากลำบากเนาะก็สามารถเข้ามาดูนะครับเพื่อความบันเทิงได้นะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ น้องโฮเมนฝากอะไร เอฟ ซี ไหมถ้าถึงพันซับแล้วน้องน้องจะเอาอะไรแจกบ้าง
มีในนี้แหละแต่ยังไม่บอกไปให้ก่อนเลย
เอาก็ต้องใบ้ก่อนดีเอา
เอา
มีอะไรถ้าเผื่อเพื่อนเพื่อนเพื่อนเขาจะได้แชร์
ก็มีอยู่ในนี้ไง
มีในนี้แล้วเด้
เอามีในนี้เลยใช่ไหม
มีในนี้ละ
โอเคนะครับ
ประมาณจัก
แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นต้นอะไรนะ
เออ
อ่าให้พี่ๆเพื่อนๆดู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 เป็นหลักฐานนะน้องผมเห็น
ไม่
เนี่ย
ว่ามีในนี้แหละ
ไม่แน่นะคะ อาจจะเป็นอาคูก็ได้
อาคูมินาต้าก้ามกุ้ง
บ่ใช่
ด่างคูปีกนกด่าง
เออ ในนี้แหละ
อ่ามิวคอนฟิตี้หรือ
แต่ไม่ได้แจกต้นเดียวแน่นอน
เออ
ใช่
ต้องมีอยู่ในนี้แหละเด็ดๆที่เด็ดบอกตึก
<laughs>
นี่แหละ
เออ
ต้องมีในนี้แหละครบพันซับรอรับได้เลย
ส่วนหนุ่มเกษตรนะครับผม ถ้าหนุ่มเกษตรถึง ห้าหมื่นซับนะครับหนุ่มเกษตรจะแจกอาคูมินาต้าเหลืองหนึ่งใบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ หนุ่มเกษตรจะไปแจกที่เพจนะครับผมเหมือน ชุดที่แล้วแจกกวักแล้วก็แถมไปด้วย อะไรนะพิงค์พิเศษทั้งอะไรไม่รู้นะครับผมก็เพิ่มแจกเพิ่มอีกนะครับผม ก็ฝากนะครับเป็นกำลังใจให้ ทีมงานนะครับหนุ่มเกษตร แล้วก็น้องหมินชาแนลนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามท่านไหนที่ไม่ชอบนะครับก็เข้ามาดูได้เหมือนเดิมนะครับไม่ชอบก็ดูดูให้หนุ่มเกษตรด้วยนะครับก่อนที่ที่จะ
แป๊บแป๊บ
อ่าโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้มันมืดเนาะ ก็ เราจะได้จัดนะครับ จัด ตรงที่มุมไหนที่ว่ามันสวยงามนะครับผม เอาไว้เป็นไม้ไทยที่ตอนนี้นิยมนะครับหนุ่มเกษตรจะจัด แบบ ไม้ถ่ายรูปตอนเช้าให้พี่ๆเพื่อนได้ดูได้ชมตาม Facebook หรือว่าตามเพจนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้า ไอ้โอ้เหม็นไม่ได้อย่างเงี้ยแจกไม่ได้อย่างเงี้ย
เอาพักแวนเนาะ ไม่ได้แจก
<laughs> โอเคครับผมเอ้าล่ำลาล่ำลาพี่ๆเพื่อนยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เก็บต่อนะคะ
น่าเก็บต่อไม่เป็นไรไปเลยเดี๋ยวหนุ่มเกษตรเก็บเองคนเดียว